หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย 15 coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากคุณกำลังมองหาจอยเกมไปเล่นเกมกับเกมอะไรก็ช่างที่เล่นได้นะครับ นี่เลยครับเจ็ตโกยช็อปนะครับ นอกจากมีจอยแล้วยังมีแผ่นเกม เกมคอนโซลต่างๆ มากมายนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายมี Facebook และ Shopee 9.9 10.10 11.11 ลดราคาสะบั้นหันแหลกนะครับ ใช้โค้ด sixnut เขาจะได้จ้างผมต่อใช้โค้ด sixnut ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 24 เติมเกมมือถืออีกมากมายมีทั้งเกมออนไลน์เช่น FC Mobile ด้วยนะครับ รวดเร็วปลอดภัย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ใช้โค้ด sixnut มีส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอาล่ะ วันนี้นะครับผมก็มี Black Friday Campaign เข้ามานะครับ ตัวอันนี้คือตัว on pack นะ นี่ยังไม่รวมกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามานะครับ รวมๆก็ 60 ตัวนะครับ ยังไม่รวมเกี่ยวกับ Thunder ด้วยนะครับผม อันนี้คือผมอัดคลิปแยกนะ ต้องขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเปิดแพ็คกันนะครับ แบบลั่นๆกันเลยดีกว่า ไป
นี่แค่เริ่มต้น
เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ Black Friday มันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แพ็ค600 point นะครับ มันเป็น Season Opener Encore Player Pick นะครับ Include 1 Road to the Knockout Trailblazer Centurion นะครับผม เป็น1 of 2 All Item นะครับผม ไม่รีรอรอช้าครับ สักนิดผู้มาก่อนการ
เหี้ย เฮ้ย ตัวใช้งานเฮียซ่า
คุ้มเหรอวะ คุ้มเหรอวะ
ตัวแสนเกือบ200,000แล้วมึง
ใช่เหรอ ไอ้ปอมมึงหลอกกูปะเนี่ย
เฮียซ่ามึง180,000ดูเลย
เฮ้ย 180,000คอย100 200เอาคุ้ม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 เอาได้อยู่
ฮีโร่ก็เปิดฮีโร่
ไปที่แพ็
คุ้มสุดก็คือรอวันอาทิตย์
ค2ครับแชทแพ็คที่2ครับ เทเบเซอร์มา ตึงๆมาเลย
นี่ดีใครเนี่ย
ขอเป้ขอเป้หน่อยไอดีกู โอ้โห
ปิงปิงปิง โอ้โหโฟลเดอร์เลทสูงครับ
200 บาทนะ
เฮียตะกี้อย่าง
200 บาท
เข้ม ทำไมครับมึงเติมอยู่เหรอ
มาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ เออ ฟอร์เดอร์ฟอร์เดอร์ได้อยู่ได้อยู่เปเป้เปเป้เปเป้ปะปะบุ๊
เฮียไหม
ลิงก์ที่เหมือนเอาแพ็คที่2ต่อเนื่องไปดิ ต่อเนื่องไปดิ ต่อเนื่องไปดิขบอน
เฮ้ยไม่เปิดได้ตัวแบกเว้ยอย่ามองมันแค่ 200เอง
เฮ้ย ขอให้มึงได้เว้ย มิวขอให้มึงได้เว้ย จิว
200 บาทเฮียมึงอดข้าวสี่มื้อมึงก็ได้แล้วสามสี่มื้ออะ
โอ้โห ปึ๊กปึ๊กโอ้โห 83x10 ครับ แพ็คที่เรา รอคอยครับไปครับ เทมเพเซอร์มาโอ้โหทอง
เกมสปอร์ตเอา
กูถามจริงถ้ากูเปิดโปรโม
เฮ้ย โหเฮียตัวตึง กองหลังแมนยูโอ้หากันได้ควัก
ดู
เฮ้ยตัวนี้เขาว่าเก่งนะ
ไทยวะ
เมตาเซนเตอร์เซนเตอร์เมตา เก่งเลยมึงมียังอ่ะ มึงใช้ตัวอะไรอยู่อ่ะ
โอ้โหชิบหาย โอ้โห มันต้องมาไอ้เหี้ยมันไม่มาไม่ได้หรอกมาดิ come on โอ้โหทองมาเลย
แชร์จอเลยครับแชร์จอเลยต่อคิวเลย
อุ้ย Team of the Week เรอัลมาดริดโรดิโก
เน็ตเท่ตัวแบก
สุดยอด
เห็นไหมพรุ่งนี้คุณก็จะมีตัว แบก ตัวแชมป์ละ
สุดยอด
ไม่ต้องรีบเก็บโฟลเดอร์ไว้ทำทันเดอร์
มาดิ มาดิโอ้โหแล้วได้85ไปอีก84ไปอีกโอ้โหตาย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  ไปครับ83x10 แพ็คสุดท้ายครับ บนครับมาครับ แสงมาโอ้โหทองอันนี้ทองเลยโอ้โหมิลินโควิซาวิด โอ้
โอ้นี่ไงลิงก์เนมาร์มึงไง
เฮ้ย8อุ้ย double walk ว่ะ ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรขอ89มาเลย89 89โอ้ นักเตะญี่ปุ่น
โอ้โหพอดีเลยเนี่ยทีมเท่า คูลิบารี่ที่มึงจะซื้อ
โอ้สุดยอดเลยว่ะเพื่อน จะไปน้องเทเปเซอร์รอน้องอยู่
เจ็ด แม่ลงมาตั้งแต่วันแรกของคิดเอาเด็
Come on ไป
โอ้ยอ่านไม่ทัน
Come on โอ้ยเอ้ยได้อยู่เจอทางโค้ชโอลิมปิกมักเซย แล้วคืออะไรแพ็ค10 coin จัดไปดิ ขอเปิดตี 2 5 ทีเด้อต้องใจสุด ได้พี่บัว เฮ้ย84ได้อยู่น้องสุดเตี่ยวที่หนึ่งไปจัดไป600จัดไปครับ Come on bro เปมาเลย โอ้โห หนักว่ะ เฮ้ยได้อยู่ตัวเก่งอีโว
ใช่ปะ
แต่มีไหม มีไหม เฮ้ยเปิดอะไรอ่ะ โอ้โหอย่างนี้มันไม่ลุ้น เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห ซันด้าปานอส อยากเปิดมีโล่เปิดมาดิเปิดอุ้ยได้ inform คุ้มแล้ว 30,000 มีตังล้านหนึ่งจัดไปพี่ จัดไป แต่ถามคุณ
เหลือเหลือ
เหลือพี่เหลือ
เหลือเหลือครับอ้า
อังกฤษ LW แมนซิตี้
เฮ้ย
แจ็คกิเลสเอ้าโหไม่ใช่แจ็คด้วยโอ้โห
โอ้โหเอ้ย แค่
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหกูเศร้าเลย ชี้เหี้ยอะไรกูต่อยหน้าแม่ง <laughs> เปิดอะไรก็ได้เดี๋ยวไม่มีเงินมาต่อเมมเนอร์เอ้ย เอาว่า เอาจัดอีกมา600 coin
เหี้ย
600 point ปึ๊บปึ๊บ
ไม่รู้จักเทสเว้ย
โอ้ โฟลเดอร์เลยสูง ไป เงินต่อเมมมาต่อไหนต่อตอนไหนก็ได้เปิดแพ็คดีกว่าดีนไอ้น้องไป84บวก RTTK สีอะไรวะ โอ้โห อาคุณย่า ทำไมวะ ขอสีแดงไม่ได้ไง แล้วมึงตกรอบเดี๋ยวเฮีย <laughs> เฮีย เอาว่า
มึงโชว์ฮีโร่ด้วยเลย มาขนาดนี้แล้ว
จัดมาบางนั้นน้องรัก
บึ้งบึ้งบึ้งเฮ้ย
โอ้ ย เฮีย
เฮีย
นิดเดียวมึง กูว่าได้น้อง อีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้น เฮ้ยโอ้โหมีเช็คราคาด้วยโอ้โหมึงจะไปเช็คราคาทำไม
โอ้คุ้มคุ้ม
แพ็ค 10 coin ก่อน
ฝรั่ง หยอก
จัดไปพี่
อ่า
บราซิล RW แมนยู
เฮียตัวนี้ลิงก์เอมา
หมุนเลยหมุน
จริง
หมุน หมุน
เชลล่าเทา
ลุย แฮนเซนไปเลยเอ้ยโอ้โห โอ้โห CM โลมา
โอ
โอ้
ยกุลิตแก๊งตัวนี้กุลิตแก๊ง
กูหลีดแกงพี่กูหลีดแกง
80ทุกช่อง สแตทเขียวทุกช่อง
เขียวหมดเลยพี่สุดยอดเลย ขอบคุณพี่กำสัน จัดมาคุณดิวคิวอีกเฮ้ยเปิดอะไรอ่ะ มี 6,900 เปิดอะไรอ่ะ เปิดอะไรคุยก่อน อุ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยไอคอนว่ะเฮ้ย dynamic icon
เฮียของจริงคนนี้ของจริง
dynamic icon
เฮ้ยฮีโร่เปล่า
dynamic icon โอ้โหเขามี 6,000 point เฮ้ยเหี้ยเปิดแล้วไอคอน
ฮีโร่ เฮียของ
อังกฤษ
ขอให้ได้ครับขอให้ได้มาใช้งาน
CB
สวย
เฟอร์ดินานด์
ไปนะ
โอ้โห ใครวะ
โอ้เฮ้ยแคมเบลโอเคไม่แย่
โอ้ แต่แคมเบลโอเคนะแคมเบลโอเค
โอ้ ไอ้เฮียตัวโง่ไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยไอ้นี่อยู่ทีมเลยนะ
โอ้ ย
ไอ้เฮียนี่อยู่ทีมเฮียนะ
ไม่เอา
ทีมที่อะไรวะ
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย เอาอยู่
โอ้โห
เฮ้ยเอาต่อ QE เอาต่อเฮ้ย hero pack 2,500เฮ้ยเหี้ยแม่งสุดว่ะแม่งสุดว่ะแม่งเอาว่ะ แม่งเอาว่ะ ยังไง
เหี้ยกูโคตรชอบคนแบบนี้แหละไอ้สัตว์
1 2ไอ้เหี้ยแม่งกดแล้ว
ทำ
แม่งกดแล้วยังไงขอประเทศ
พระเจ้าอวยพรพระเจ้าอวยพร
โอ โอ ลีเซ่มาแล้วหนึ่งตัวลีเซ่มาแล้วหนึ่งตัว ลีเซ่ใคร โอ้
เฮียมาแก
มาเกต เอาสุดว่ะ
นี่แฟนลิเวอร์พูลป่ะครับเนี่ย มาสองตัวนะ
เสือตาดว่ะเสือตาดเฮ้ย
ใส่เสื้อลิเวอร์พูลอยู่หรือเปล่า
แน่นตับ
ถอดเดี๋ยวนี้เลยนะ
แน่นตับ
นี่
มาดิ2แพ็ค
มีตังค์ผมต้อง200 ไหม
เหลือ 1,400 1,400
เฮียรวยจริง แม่งใจถึงดีว่ะ
จัดมา come on come on
ขอให้ได้เป้แฮนเซน
โอ้โห เชี่ยมากีตายาน
ที่เฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฉียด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 ไปประมาณ3 มิลลิเมตรเมื่อกี้เนี้ย3 มิลลิเมตร3
เฮีย
มิลลิเมตร
คีแฮนเซนแล้ว
เย็ดเคเกือบแฮนเซ่นแล้วนะ แดงมาอย่างนี้เนี่ย
เฮีย
น่าสนใจบอกเลยเฮ้ย
ต้องซ้ำผมบอกเลยซ้ำ
เฮ้ย โอ้ย
เหมือนคนเล่นหวยอะงวดนี้ไม่มางวดหน้าก็ต้องมาวะ
ไปดิ เอ้ย ยังไง
เฮียต้องตามดิ
ยังไง
ตัด
ปึ๊บปึ๊บ
รอบนี้แหละเฮีย 88 91 92ควายเฮีย
โอ้ มึงเอาฮีโร่ก่อน อันนี้ครับฮีโร่ของน้องเปาครับ
มีปะในเนี้ย คนดวงดีๆมาเปิดโชว์หน่อยเลย แบบดวงแข็งๆอะ
มาครับไอ้เปานี่แหละแข็งสุดเปิดมาแล้ว
มาไป
ปื๊ด
เฮียไม่ใช่เทียร่ามาเลยนะ
เฮ้ยฝรั่งเศส ฝรั่งโอ้ มาซาลาอุยเหรอ
โอ้โห
บอมพาสตอร์อีกตัวนึงขอตึงๆขอตึงๆ
เฮ้ยฝรั่งเศสคู่เชื่อกูดิ
ใครวะโอโจโค
โอ้เฮ้ยโจโค
ได้อยู่
ได้เล่น
เออมันได้เล่นมันได้เล่น
ได้เล่น ตัวเก่งเลย
ไอ้เหี้ยแต่ฝรั่งเศสมาเมื่อกี้นี่ไอ้สัตว์
แบ กวีคนี้
เฮ
อ๋อพี่แต่ผ้มใช้เส้นแดงอยู่ครับอ่ะ
ย เปิดแพ็คไหนดีพี่เนี่ยแพ็ค600เนี่ย600เนี่ยอันนี้แหละ โอ้โหมึงกูชอบจริงๆว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยสั่งได้ดังใจใช่ป่ะ
เนี่ยลิงก์ห้องส่งมาในดิสก็ได้นะ
โอ
รูปมาใน
้
ห้องพูดคุยก็ได้นะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เปล่าน้องรอบหน้ามันต้องเป็นของมึงกดไปกด 300K รอ
เอาเรียอา
ดูเลปลายก่อน <coughs> รอดูเลปลายก่อนใจเย็นบาบารออุ้ย โอ้โห <laughs> เดี๋ยวมึงใจเย็นมึงใจเย็น <laughs> ยังไม่ตีสองเลย1 2 3 4 5ไป มาแล้ว ฮีโร่5 วิแรก เยอรมัน <laughs> CM <laughs> เคียวเบอร์ ใครวะโอ้ บาสเคลาโน่ครับ เอามาพี่เทลเบเซอร์ก่อน อะไรก็ได้พี่เปิดไปเลย มาดิ ปื๊ด ปื๊ด เอื้อหนึ่งแล้วเอื้อหนึ่งแล้วเอื้อหนึ่งแล้วเอื้อหนึ่ง พี่นิกบอกไอ้เหี้ยนัท มึง เลิกยุกูนะ เอาเปิดเขา จะไปพี่ ปึ๊ก เข้าไป ปึ๊ก โอ้ แต่พี่บอดเผาพี่บอดเผาได้อยู่ได้อยู่ ยีโร่ก่อน 2,500 จะไปพี่ชาย ขอให้ได้จิโนล่าจิโนล่าจิโนล่า จิโนล่ามา โอ้ โอ้ เด้อเขา เฮ้ย พี่ไปดู double walk เลยเหรออุ้ย เวลลี่ชไนเดอร์ครับผม ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้อยู่ดิได้อยู่ dynamic duo icon ว่ะ เอ้ยปึ๊ก พี่อยากกด skip นะ ปึ๊ก ฝรั่งเศส LM ปีแรดปีแรดก่อน ปีแรดก่อนตัวเลข ปึ๊ก โอ้โหเสื้อแป๊บซี่ด้วยว่ะเอาทุกอย่างพี่นิกู เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอยากได้เลย
โอ้
เหี้ยตัวตึงไอ้หัวแดงเพลิง
พี่ นี่ ตำนานแมนยู